สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Wildtrak นะคะ ราคาตัวรถของเขาที่ 149,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะเพิ่มแพ็กเกจเข้ามา 50,000 บาท เป็น 199,000 บาท คันนี้แต่งหล่อขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ แต่งออกมาดูดีและหล่อมากๆเลยนะคะ สีดำนะคะ ออกแนวแบบไฮโซเลยนะคะ ดูดีจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ กระจังหน้านะคะเป็น FORD นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ built-in พร้อมไฟ 3 จุดให้เรียบร้อยเลย เขาเรียกว่ากระจังหน้า Raptor นั่นเองค่ะ กันชนด้านล่างนะคะเป็นสีเทากาไฟนะคะ สลับกันกับสีดำด้านนะคะ และมีตัวลากจูงนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ 2 ห่วงนั่นเอง และมีกันกระแทกเป็นสีดำด้านจ้า built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีดำด้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 จุดนะคะ มีกล่องนะคะ จับเลนด้านหน้าให้ด้วยค่ะ มาที่ไฟค่ะ ไฟนะคะแอนครอบให้ค่ะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ ไฟเป็นไฟตัว C ส่องสว่างมากๆในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ใหญ่และยาวมากๆ สกู๊ปค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตเลยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ สลับกันกับสีตัวรถโลโก้ของเขาเป็นตัวแรดค่ะ มาต่อกันด้านข้างเลยค่ะ ซุ้มล้อเป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีหมุดด้วย ส่วนซีรีส์ยางนะคะ 265/50 R20 นั่นเองนะคะ เป็นแม็กขอบ 20 เป็นลายดำขีบเงินค่ะ หล่อมากๆเลยจ้า แก้มข้างนะคะ เป็นคำว่าเทอร์โบนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีเทากาไฟค่ะ ส่วนกระจกข้างนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟและมีไฟเลี้ยวนะคะ ยาวมากๆนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ส่องสว่างมากๆ มาที่ครอบเบ้ามือค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แอนใส่ให้กันรอยนั่นเองนะคะ แล้วก็กันสาด ใส่เพิ่มเติม ส่วนราวหลังคามีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะคะ มาได้ข้างค่ะ ออกแบบมาได้ดีนะคะ กันลื่นไถลนะคะ แล้วก็คลิปข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมจ้า roll bar นะคะ เป็นสีเทากาไฟค่ะ สลับกันกับสีดำด้านนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เวลาเราขึ้นกระบะท้ายนะคะ จะมีตัวเหยียบค่ะ กันลื่นไถลนะคะ มีตัวเหยียบขึ้นไป แล้วก็สามารถจับตรงนี้แล้วขึ้นเหยียบได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ไฟให้แอนหน่อยค่ะ แอนข้อไฟนะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันออกมาสวยและดูดีจริงๆเลย ขอบฝาท้ายเป็น FORD นะคะ เว้นโลโก้ไว้นะคะ ส่วนใต้โลโก้จะมีกล้องถอยอยู่ ออกแบบมาได้ดีมากๆในกันชนท้ายของเขานะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็กันชนท้ายออกแบบมาได้ดี ดีไซน์ออกมาได้ดีสวยงามมากๆ built-in พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ทั้ง 4 จุดนะคะ เพิ่มเติมหน่อยค่ะ ออปชันที่เพิ่มเข้ามานะคะ กล้องค่ะ 360 องศาเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะ รุ่นนี้มีแอร์หลังด้วยนะคะ มีทั้งปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ แผงไฟค่ะ มีทั้งไฟออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถปรับไฟสูงต่ำได้ด้วย แผงแอร์ออกแบบมาได้ดีนะคะ เป็นแนวออกรังผึ้งนั่นเอง มี push start ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งาน cruise control นะคะ วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลย และสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทย ส่วนจอนะคะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ให้ดู หน้าจอ 10 นิ้วค่ะ ส่วนหน้าจอคอนโซลด้านกลางนะคะ เป็นหน้าจอ 12 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย เป็นแบบไร้สายนะคะ มีแป้นชาร์จ แบตมือถือนะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดค่ะ 170 แรงม้า 405 แรงบิดเลยทีเดียว และมีเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ มีระบบออปชันต่างๆนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา สวยมากๆเลยนะคะในคันนี้ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะคะ แล้วเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้าขาซื้อไปคุ้มแน่นอน และซื้อออปชันเพิ่มด้วยนะคะ ดีมากๆเลยได้ทั้งออปชันแล้วก็มีชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามา ตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วนะคะ โทรหาแอนค่ะ 0989825166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ